สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ วันชดเชย ก็หยุดกลับบ้านอยู่บ้านเหมือนเดิม นะครับ ก็เป็นปกติถ้าวันไหนอยู่บ้านก็จะต้องทำอาหารรับประทานกัน นะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิม นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิม ก็ได้คอหมูย่าง นะครับ เป็นคอหมูย่าง ก็หมักใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วล่ะนะครับหลายวันแล้วล่ะ มีโอกาสไม่มีอาหารไม่มีกับข้าวไม่มีอาหารก็ รื้อค้นออกมานะครับรื้อค้นออกมากินกัน นะ เมื่อวานนี้ก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำทั้งวันบล็อกปอกแป๊ก ไม่รู้ฝนอะไรเขาแต่ตามต่างจังหวัดก็น่าจะแรงอยู่ นะครับต่างจังหวัดก็คงจะแรงพอสมควรอยู่สำหรับฝน แต่เช้าวันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็ พอมีเมฆมั่งนะครับครึ้มๆคงช่วงบ่ายก็คงไม่แน่นะครับอาจจะตกก็ได้ช่วงบ่าย อะไร ฝอยขัดหม้อ นะครับช่วงบ่ายก็ไม่แน่อาจจะตกลงได้ หมูสามชั้นนี่ย่างยาก นะครับยาก มันเยอะ ต้องคอยระวัง ต้องคอยกลับบ่อยๆนะครับคอยระวังกลับบ่อยๆอีกอย่างหนึ่งใครที่ย่างหมูนะถ้าเอาขี้เถ้ากบถ่านนะ มันยิ่งจะควัน นะครับมันยิ่งจะควันเยอะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆระวังดูๆเอานะจะเอาแล้วก็พอควัน ขึ้นเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เนื้อหมูไม่ค่อยน่ารับประทาน มันดำควันลมมันก็เลยไม่สวย นะครับก็อาจจะไม่สวยเท่าที่ควร นะ หาวิธีพลิกแพลงเอานะครับ เนี่ย เพิ่มไขมันสักหน่อยหนึ่ง นะครับ แรงเชียว ได้ดูไปเรื่อยๆครับ กำลังสวยครับพี่น้อง ยกขึ้นสูงๆนะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ขนาด ถ่านแทบจะไม่เหลือแล้วนั่นเนี่ยมันยัง ลุกได้ขนาดนี้ ยังแรงอยู่ สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ ก็เรียบร้อย นะสำหรับย่างหมู ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ คอหมูย่างนะ หลังจากนี้ก็จะมีเมนูพิเศษอีกต่อไปอีกเมนูหนึ่งก็คือ ซุป นะครับซุปหน่อไม้ <laughs> ออกเมนูแค่นี้แหละครับ
ไปเอา
เมนูง่ายๆนะไม่ต้องอะไรมากมายนะครับเมนูเพื่อสุขภาพมั่ง มีโปรตีนมั่งมี เป็นพวก
เนี่ยบ่ไปเอาซ้ำ
ผักมั่ง นะครับ เป็น โปรตีนก็ได้จากนี่แหละครับ จากหมู นะ ส่วน หน่อไม้ก็จะได้พวกอะไร พวกเหล็ก พวกแมง
โอ้ยอย่าบอกไป
นะครับ
โอ้ย เดี๋ยวใจเย็น
อันนั่งอยู่บนหัวเสาเมื่อกี้หนึ่งเงียบเงียบไม่มีเสียง แมวเสียงอะไรมารบกวนเลย พอลงมาจากหัวเสาแค่นั้นแหละ ไม่รู้หิวอะไรมานักหนาพี่น้องเอ้ย ว้าว้าอยู่เนี่ย หนึ่งเมนูเรียบร้อย นะครับ เยอะอยู่นะ นี่ ของเราก็จะเป็นนี่นะครับ หน่อไม้ซุปหน่อไม้ นะครับหน่อไม้ เมนูต่อไปของเราก็จะเป็นซุปหน่อไม้ เด้อครับผู้ใดอยากกินซุปหน่อไม้ก็ได้ แต่ว่าหน้านี้หน่อไม้หลายอยู่ดอกว่าหมู่ใดก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อย่าจ้อแจ๊ะ ขอร้อง ขอร้องครับ พริกป่นครับ พอประมาณไม่ต้องเยอะมากมันเผ็ด แมวก็บ่นพอแมวพี่น้องเอ้ยอื้ออยู่ไม่รู้จะทำยังไง บ่นเก่งเก่ง แมวก็
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
นานได้กินแท้ป่ะ ลูกสาว
ลูกสาวบ้านนี้กินเก่ง
วันนี้กินทั้งวัน พี่น้องเลยไม่อยากจะ กินได้กินดีกินทั้งวัน ขอให้ขยับเป็นกิน
นี่มา
ขยับเป็นกิน ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้า นะครับใส่ลงไปสักหน่อยเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาตินะสำหรับ ซุปหน่อไม้ นะจ๊ะ พอประมาณ นะครับ แล้วก็ ตำส่วนตัวพี่น้อง
เจ็บไร
ผักครับ ผักครับครับ
กุ้งเป่าหือ มันบ่ได้กิน หมา
มาทาน
อะไรเดี๋ยวดูก่อน อันนี้รสไก่ รสไก่โบนิโต้ โบนิโต้โบนิโต้
ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง เสียงเสียงเสียงฟังเสียงครับ อุ้ยแสบแต่เสียงทีละ
เดี๋ยวจะเสียงปุดปุด
แสบแต่เสียงขูดครบพี่ละพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย สุปหน่อไม้เขาก็ได้ครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ นะครับอาหารเช้าเรานะ ก็มีแตงมีย่างคอหมูย่างแล้วก็ ซุปหน่อไม้ ข้าวเหนียว ร้อนๆครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ซุปหน่อไม้ นะครับมากินข้าวน้ำกัน กับ ข้าวหมูย่างนะครับซุปหน่อไม้ซ้ำนี่แหละรู้แล้ว แล้วพี่น้องซ้ำนี่แหละรู้แล้วนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการชม นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยการกด ไลค์ นะครับเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิม ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ